จริงๆแล้วพอได้มาสัมผัสหลักสูตรนี้นะครับตอนที่เข้ามาบรรยายก็ยังไม่ทราบว่าเป็นแนวทางไหนนะครับแต่พอได้บรรยายเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็พอได้มาสัมผัสคอร์สนี้นะครับมีความรู้สึกว่าคอร์สนี้มีความหลากหลายนะครับนอกจากวิชาที่ดินแล้ววิชาเรื่องการก่อสร้างแล้วก็เรื่องของการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในหลายๆรูปแบบก็มีความรู้สึกว่าในคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ค่อนข้างจะครบ loop ในการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แล้วอาจารย์ที่มาบรรยายแทบทุกท่านเป็นมืออาชีพแล้วก็เป็นคนที่รู้จริงมาทั้งหมดเลยผู้ที่เรียนเนี่ยก็ได้ความรู้มากจริงๆอยากให้คอร์สนี้นะครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับขอให้มีรุ่น2รุ่น3รุ่น4ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ขอให้เติบโตยิ่งๆขึ้นไปนะครับผมว่าประชาชนชาวไทยทุกคนที่สนใจด้านอสังหาเนี่ยได้ประโยชน์จากหลักสูตรเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากจะให้มีต่อไปเรื่อยๆนะครับ